เมี๊ยวสุกสุก
มุกเสี่ยวเสี่ยว
เมี๊ยวสุกสุกตอนวาเลนไทน์ ไปทำอะไรมา รอตั้งนานแน่
อืม ไปช่วยรุ่นพี่จีบรุ่นน้องปสามมา
วาเลนไทน์แล้วสินะ ยังไม่มีแฟนเลยอะ
เดือนหน้าเดี๋ยวมันก็มี
มีแฟนเหรอ
มีนาคม